999 บาทก็ออกรถได้
999 บาทก็ออกรถได้
สวัสดีครับ บริษัทสยามคาร์ผมชัยสยามคาร์ครับ
เล็กสยามคาร์ครับผม
เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับรถวันนี้
ใช่ครับ ครับผมเป็นในรุ่นของตัวอีโก้คาร์
ใช่นะครับ
ครับผม
มี 2 แบรนด์ดังในประเทศไทยเลยนะครับ
ครับผม
ผมมาก่อนเลย
ใช่ครับ
แบรนด์นิสสัน
อันดับแรกเลย
ของผม ของคุณเล็ก
เป็นมิตซูบิชินะครับผม
ถ้างั้นมาเจอกับผมดีกว่าว่า ผมมีรถอะไรมานำเสนอครับ ชมเลยครับ นะครับ ที่มาเจอกันเป็นนิสสันมาร์ชนะครับ ในรุ่น 1.2e CVT นะครับด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับ หลอดไฟเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ไฟ daytime นั่นเองนะครับ แม็กขนาด 14 นิ้วนะครับ โอ้โห สวยๆ แบบเดิมๆนะครับ ราคาของรถคันนี้นะครับ ของใหม่อยู่ 490,000 บาททีเดียวนะครับ แต่เราขายเพียง 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาดูรอบๆกันดีกว่าครับ นี่สีสดสวยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เป็นนิสสันมาร์ชนะครับ ใส่ของกว้างขวางนะครับ บรรจุได้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้มีนะฮะสำหรับคันนี้มาสวยทีเดียวนะครับ ดูเลยครับนี่นะครับ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่าครับรอบๆคันนะครับ มีสปอยเลอร์หลังเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านในดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับสบายๆนะมาในรุ่นของเกียร์ออโต้นะครับมาอยู่แค่ 22,160 เท่านั้นเองนะครับ เครื่องเสียงพร้อมนะครับ ระบบการใช้งานสบายนะครับ ในการเดินทางไกลสะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ กว้างขวางเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ สวยทีเดียวเป็นเหมือนกำมะหยี่ครับแอร์แบ็กคู่นะครับ และนี่นะครับกับรถราคาเท่านี้สำหรับ การเดินทางไกลก็ได้เช่นเดียวกัน ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ และนี่ก็คือนิสสันมาร์คนั่นเองนะครับ ในรุ่น 1.2e นะครับ เครื่อง CVT นะครับ ราคาอยู่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ของใหม่อยู่ 490,000สำหรับบริษัทสยามคาร์ เราขายแค่นี้นะครับ มาพบกับคุณเล็กต่อเลยดีกว่าครับ
ครับผมแบรนด์ที่2นะครับ เราจะแนะนำมาในแบรนด์ของมิตซูมิราจนะครับผม ด้านหลังเราเลยนะครับผม ด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับผมเป็นขนาดรังผึ้งขนาดย่อมนะครับ ด้านล่างนะครับผมตกแต่งไปด้วย ขอบคิ้วนะครับผมโครเมียมนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ด้านข้าง อันนี้ก็มาในรุ่นของตัวล้อแม็กขอบเช่นเดียวกันครับ 14 นิ้วด้วยกัน นะครับ ในรุ่นนี้เรียกง่าย ๆ ว่าจะอมสีกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแดงอมม่วงนะครับผมนะครับมาด้านหลังนะครับ มิลาดตัวนี้สีสดมาก ด้านหลังนะครับ บรรจุสัมภาระนะครับผมกว้างขวางเก็บของได้นะฮะสวยงามทีเดียว ในรุ่นนี้มิตซูมิราจ เบาะสามารถปรับได้นะครับผม 40-60 นะครับผมขนาดเบาะสามารถปรับได้นะฮะ มาในรุ่นนี้เลยครับมาดูข้างๆไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับผม ด้านขวาเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับผม ด้านขวานี่นะครับเป็นกระจก ไฟฟ้านะครับผม piano black นะครับผมตกแต่งได้สวยงามทีเดียว นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ในรุ่นของมิราจ 1.2 นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับนิดนึงด้านใน ระบบพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับผม หน้าจอสัมผัส touch screen นะครับผมสามารถสั่ง ด้วยเสียงก็ได้ในมิราจรุ่นนี้ปี 2019 นะครับราคาอยู่ที่ 320,000 นะครับ คร่าวๆเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม piano black เช่นเดียวกันสวยงามเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคันเกียร์นะครับผม มาในรุ่นนี้คร่าวๆนี้เลยนะครับ ทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปอธิบายเรื่องแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับผมด้านหน้า นะครับ2รุ่น2สไตล์นะครับผมในรุ่นของ Eco Car
ครับผม
นะครับ
ในของผมนิสสันราคาอยู่ 320,000 ปี 2018
ครับผมมิตซูมิราจนะครับผม GLX นะครับปี 2019 ราคาเช่นเดียวกันครับ 320,000
ให้ท่านตัดสินใจ 2 รุ่นนี้อยากได้รุ่นไหนนะครับใช้ไร
ครับผม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ราคาพิเศษนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนแล้วออกรถเพียง
ครับผม ครับ
999 บาท
ใช่ครับ
ฟรีอะไรบ้างครับคุณเล็ก
ครับผมก็จะเป็นในลักษณะคือฟรีค่าพรบฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่าง
เราตรวจเช็ครถให้ท่านฟรีนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ท่านนะครับแล้วอย่าลืมครับติดต่อมาที่ชัยสยามคาร์
ครับผม
094-530-5274
เล็กสยามคาร์นะครับ 080-063-9981 ครับ
สวัสดีผมสองคนต้องสวัสดีก่อนครับ
ครับผม